สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องน้าเอ๋พาเที่ยวครับ กับช่วงน้าเอ๋ออโต้คาร์ครับ วันนี้สายแคมป์ต้องไม่พลาดนะครับ เพราะว่าผมมีวิธีการปรับเบาะนะครับ เพื่อที่จะนอนในรถสำหรับรุ่น CRV G2 ตัวนี้นะครับ มีวิธีการปรับยังไงนะครับ มีกี่แบบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
รถรุ่นนี้นะครับสามารถปรับเบาะนอนได้ 2 แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่ชอบเดินทางไกลนะครับ แล้วก็เกิดอาการง่วงหรือเมื่อยล้าเนี่ยนะครับ สามารถ ปรับพับเบาะนอนได้นะครับในรถส่วนสายแคมป์นะครับ ก็สามารถนอนได้เช่นกันนะครับ มาดูภายในกันก่อนนะครับ รุ่นนี้จะเป็น CRV รุ่น 7 ที่นั่งนะครับ ส่วน 5 ที่นั่งก็จะไม่มีเบาะแถว 3 นะครับ ตัวนี้ก็จะต่างกันแค่เบาะแถว 3 แค่นั้นเองนะครับ เข้ามาดูข้างในกันก่อนนะครับ ว่าเบาะเป็นลักษณะยังไง ก็เปิดประตูออกมาก็จะเป็นเนี่ยฮะเบาะก็ เป็นเบาะที่นุ่มนั่งสบายนะครับ ขับทางไกลไม่เหนื่อยนะครับ แล้วก็เบาะแถวที่ 2 จะเป็นเบาะที่มีระดับความสูงของตัวเบาะสูงกว่าแถวที่ 1 เล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้นั่งแถวที่2เนี่ยเกิดอาการอึดอัดนะครับ จะรู้สึกโล่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของแถวที่ 3 ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มาดูวิธีการปรับเบาะนอนในรถนะครับ วิธีที่ 1 ก่อนนะครับ อันนี้ นอนได้ทั้ง การเดินทางไกลง่วงแล้วเหนื่อยนะครับ นอนจอดพักได้นะครับ สายแคมป์ก็นอนได้นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ก็ถอดพนักพิงศีรษะนะครับ ตรงนี้กดปุ่มด้านตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถอดออกมาครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนเบาะนะครับ ไปหน้าสุดนะครับ ให้ชิดเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอนสุดเลย นะครับ เราก็สามารถที่จะ ขึ้นไปนั่งได้นะครับ ปรับพนัก พิงนะครับ ให้เอนแล้วก็เราก็นอนได้เลยนี่นะฮะ สบายเลยครับเยี่ยมเลย มาดูอีกฝั่งนึงครับ เดี๋ยวผม จะไปปรับอีกฝั่งให้ดูนะครับ ว่าถ้าปรับแล้ว2ฝั่งเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ ก็ มันก็สามารถปรับแบบเดียวกันนะครับ ได้ ทั้ง2ฝั่งนะครับ เพื่อที่จะนอนได้สามารถนอนได้2คนนะครับ ก็ลักษณะการปรับก็จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะฮะ เอาละครับ ถอดพนักพิงศีรษะเหมือนเดิมฮะ กดนะฮะแล้วก็ถอดดึงขึ้นมา พนักพิงศีรษะเราก็วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับที่ว่างๆเลื่อน เบาะมาหน้าสุดนะครับแล้วก็ปรับเอนให้สุดนะครับแล้วก็ขึ้นไปนั่งแล้วก็นอน ปรับพนัก พิงนะครับเอนนิดนึงนะครับ เท่านี้ก็ นอนหลับฝันดีแล้วครับอันนี้คือแบบที่1นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลแล้วก็คนที่เป็นสายแคมป์นะครับนอนในรถนี่สบายเลยครับ สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวมาดูแถวที่3บ้างครับด้านท้ายว่าเขามี ลักษณะการพับเบาะแบบไหนนะครับแล้วเราต้องพับยังไงถึงจะได้นอน สามารถนอนได้อีกนะครับ ขออธิบาย เบาะแถวที่3ก่อนนะครับ เบาะแถวที่3นี่จะเป็นแบบพับนะครับ ก็มันจะมีห่วงอยู่ด้านบนของตัวพนักพิงนะครับ วิธีการปรับก็คือดึงห่วงตัวนี้นะครับ ดึงมาแล้วก็ พับลงไป นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้นะครับ ความกว้างก็ประมาณเมตรกว่านะครับ แต่น้ำหนักที่รับบนเบาะนี่จะได้ไม่เยอะนะครับความสูงประมาณ70กว่าเซนนะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราแค่ดึงห่วง ด้านขวาและด้านซ้าย พร้อมกัน ปั๊บ นะฮะแล้วก็เราก็เอา หูเกี่ยวนะครับเกี่ยวเข้าไปที่ พนักพิงศีรษะตัวที่2นะครับเราก็จะได้พื้นที่ประมาณ500ลิตรนะฮะโดยประมาณนะครับผมใช้คำว่าโดยประมาณนะครับผมไม่ได้วัดแต่ว่า ปกติเนี่ยมันจะถ้าไม่มีเบาะแถว3เนี่ยมันจะได้ประมาณ527ลิตรนะครับ นะฮะสามารถวางของทรงกว้างและทรงสูงได้นะครับเวลาเก็บก็คือ ปลดล็อกแบบนี้นะครับ วางลงไปนะครับแล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับดึงห่วงนี้ขึ้นมาปั๊บ นี่ก็พับได้แล้วนะครับ แถว2ก็จะมี ตัวนี้ครับเป็น หูเกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเกี่ยวยังไงนะครับสองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วก็มีเขาเรียกว่า วิธีการพับเบาะนะครับวิธีการพับเบาะมี2ขั้นตอนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสีเหลืองเนี่ยฮะเป็น หูดึงนะครับสำหรับที่จะพับเบาะแล้วก็มี ป้ายคำเตือนนะครับเวลาเราพับเบาะตัวแถวนี้เนี่ย ก็ให้ระมัดระวังนะครับเพื่อป้องกันการหนีบเท้านะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับป้ายเตือน เดี๋ยวไปดูนะฮะข้างหน้าเนี่ยเวลาพับยังไงนะครับ เบาะแถวที่2เนี่ยถูกแบ่งเป็น40 60นะครับฝั่งนี้40นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น60นะครับ เบาะแถวที่2รุ่น7ที่นั่งเนี่ยมันไม่สามารถเลื่อนหน้าหลังได้นะครับจะต่างกับรุ่น5ที่นั่งซึ่งเลื่อนหน้าหลังได้นะครับ แล้วก็หลายคนยังไม่ทราบนะครับตรงนี้จะมี เป็นลักษณะคล้ายๆน็อตนะครับเป็น ตัวเกี่ยวนะครับผมใช้คำว่าตัวเกี่ยวนะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับ ใต้เบาะ คู่หน้านะครับ มันใช้งานยังไงเนี่ยฮะเราก็พับเบาะนะครับตัวนี้เพื่อที่จะ เอาตัวขอเกี่ยวตัวนี้ออกมานะครับ ขอเกี่ยวก็จะมีตัวขอเกี่ยวแล้วก็ตัวปรับความยาวของเจ้าตัว เขาเรียกเชือกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขาเรียกเชือกหรือเปล่านะครับนี่คือขอเกี่ยวนะครับดึง ตัวพับนะฮะตัวนี้สีเหลืองดึงขึ้นมาแล้วก็ เราก็เอาตัว นี่ป้าย เตือนนะฮะ ระวังทับเท้านะครับเวลาพับกลับไป เราก็เอาขอเกี่ยวเนี่ยนะครับเกี่ยวที่ หัวเกี่ยวตรงนั้นนะครับที่ผม ชี้ให้ดูทีแรกนะครับ ปรับตัวสายรัดให้ตึงนะครับโอเค ตัวนี้มันจะช่วยกันสวิงนะครับของตัว เบาะที่เราพับไปนะครับในกรณีที่เราขับขี่อยู่เนี่ยถ้าเราไม่มีตัวนี้ดึงไว้นะครับเวลาเราออกตัวแรงๆเนี่ยกระชากรถอาจจะทำให้ตัวนี้เนี่ยสวิงพับกลับมานะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ นะฮะ เวลาเราต้องการพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมจะลองพับ2ตัวนี้ดูนะครับ ว่าเราจะสามารถทำเป็นพื้นที่นอนได้ยังไงนะครับพับตัวนี้ลงมานะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าใครมี ของก็ หรือว่า พัสดุอะไรก็สามารถวางได้นะครับเวลาเราพับลงไปนะครับแนวยาวนี้นะฮะความยาวตัวนี้ประมาณ160นะครับ ถ้าอยากให้ยาวกว่านี้นะครับก็สามารถเลื่อน เบาะแถวหน้าได้นะครับอันนี้ผมพับให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสายแคมป์จะนอนยังไง ตัวนี้พับลงมานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะได้ความยาวประมาณ160เซนนะครับกว้างประมาณ120นะครับถ้า ไม่เอาช่วงเว้าอะไรก็ประมาณ140เซนนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนเบาะคู่หน้าไปข้างหน้าอีกเนี่ยมันก็จะได้พื้นที่มาอีกประมาณ15เซนนะครับ ก็ถือว่านอนได้ครับ2คนนะครับ ก็นอนสบายนะครับสายแคมป์นี่สามารถดัดแปลงได้เลยครับไม้อัดนะฮะตัดแล้วก็ ทำเป็นแบบพับได้หรือเป็นทั้งแผ่นนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังพับขึ้นได้เหมือนกัน2ฝั่งนะฮะ เบาะ ซ้ายขวานะครับแถวที่2เนี่ย ทำได้เหมือนกันเลยก็คือพับได้2ฝั่งนะครับเราสามารถวางของที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ สามารถยกเข้าออกได้ทางประตูเนี่ย ก็วางของได้นะครับของทรงสูง สามารถวางได้ก็ใช้งานได้หลายรูปแบบครับ ถ้าเราต้องการที่จะขนของที่มันมีความยาว2เมตรกว่าล่ะเราต้องทำยังไง เราก็สามารถที่จะพับได้นะครับเหมือนในรูปเนี่ยนะครับวิธีพับก็คือเรา เอาพนักพิงศีรษะแถวหน้าออกนะครับเหมือน ตอนนอนด้านหน้านะครับแล้วก็เลื่อนไปหน้าให้สุดแล้วก็ปรับเอนให้สุดแล้วก็พับตัวแถวที่2ลงไปแบบนี้ วางของชิ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ2เมตรกว่าได้สบายเลยครับ2เมตร80กว่านะครับ เท่าที่ผมลองวัดดูนะ2เมตร85นะครับโดยประมาณนะครับ น่าจะมีประโยชน์สำหรับ นักเดินทางหลายๆท่านนะครับแล้วก็ชาวแคมปิ้งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะดัดแปลงรถเพื่อที่จะนอนนะครับหลายๆท่านก็ ถอดนะครับเบาะแถวที่2แล้วก็แถวที่3ออกไปเลยเพื่อดัดแปลงนะครับทำไม้อัดปูลงไปแล้วก็ทำที่นอนได้เลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังจำเป็นต้องใช้รถคันนี้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เลยมีวิธีการนอน2แบบนะครับก็คือแบบที่1เอนเบาะแถวที่1นะครับเพื่อเอามาต่อกับแถวที่2นะครับแล้วก็วิธีที่2ก็คือพับแถวที่2กับแถวที่3แล้วใช้ไม้อัดปูนะครับไม้อัดที่ตัดได้ขนาดเนี่ยแล้วปูเข้าไปนะครับก็สามารถนอนได้ทั้ง2แบบนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้าเอ๋พาเที่ยวด้วยครับ ทุกๆการเดินทางมักจะมีเรื่องราวดีๆระหว่างทางที่น่าจดจำอยู่เสมอ สำหรับวันนี้น้าเอ๋ลาไปก่อนสวัสดีครับ